สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับยายปนอีกแล้วเนาะค่ะ หลังจากหายไปโดนค่ะพี่น้องค่ะ ยุ่งๆยากๆหลายอย่างหลายแนว มื้อนี้มาแกงหน่อไม้สู่กินค่ะพี่น้อง ไปหาหน่อไม้มาจ้ะ โอ้ย ควันมันเข้ากล้องพี่น้อง ไปหาหน่อไม้มา เลยสิมาแกงกินเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ แกงแซ่บๆ เนี่ย เครื่องปรุงก็ใส่ไปแน่แล้ว มีพริก มีข้าวเบียร์เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เขาก็สิใส่เห็ดลงไปพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแต่ทีแรกเพราะว่าตัดต่อบ่เป็นนะคะพี่น้องค่ะ ตัดต่อบ่เป็นก็เลยลัดเอานิดนึงเนาะจ้ะ ลัดขั้นตอนเอานิดนึง ไปหาอีหลีพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกหลายมื้อ บ่จักสิเฮ็ดหยัง ตากปลาก็บ่ได้ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ขึ้นภูไปหาหน่อไม้ซั่นตั่ว <laughs> ไปสองคน ไปสองเฒ่าพากันไปมื้อเช้านี้ ใส่ลงไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกระชาย ใส่ลงไปนำ เพราะว่าเพิ่นว่ามันเป็นสมุนไพรอย่างดี เขาก็สิใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวรอจักพักหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นเดือดบึบๆๆๆ จักพักหนึ่งก่อน เขาก็สิใส่บักพริกหลอ พริกหลอเขาก็สิใส่ลงไป มะเขือพวงเขาก็สิใส่เป็นจั่งซี้ลงไปเลย ทุกอย่างเก็บเอาอยู่เลาะข้างเฮือนนี่ล่ะพี่น้อง มาย่อมมาแยม กินผู้เดียวหนึ่งดอก ฟังเสียงฟดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้า มีหยังก็กินไปตามธรรมชาติละเนาะพี่น้องเนาะ ยังไคเด้ มันข่อยอยู่บ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ อยู่พอได้หากินได้ อันผู้เพิ่นถืกกักตนกักโตอยู่นำกรุงเทพฯ กรุงไทย นำแคมป์จั่งซั้นแหมพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด เหลือโตนชาติเพิ่นหายหยังวะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ระมัดระวังโตเด้อพี่น้องเด้อ ฉีดวัคซีนแล้วก็อย่าประมาท อย่าดีใจ ฉีดวัคซีนแล้วก็ติดได้คือเก่าจ้ะ เดี๋ยวให้ลองซิมมันก่อนพี่น้องค่ะ มันนัวบ่ นัว หวาน ควันมันขึ้นใส่กล้องข่อย <laughs> หวานหน่อไม้พี่น้อง มันสดแหมค่ะ มันสดแล้วบัดนี้ เอามาแกงใหม่ๆ มันบ่ได้ค้างคืนเนาะ มันก็สิ ข้อยมักตอนแบบนี้เด้อพี่น้อง ข้อยมักทุบแหน่ ฝานใหญ่ๆ แหน่นะ ทุบโป๊ะๆ โป๊ะๆ เอาแหม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าข้อยไปหาอีหลีเด้พี่น้อง ข้อยบ่ได้เว้าเล่นเด้ เดี๋ยวพาหมู่เจ้าไปเบิ่งเด้อ ให้พาหมู่เจ้าไปเบิ่ง ว่าข้อยไปหาอีหลี ไปกับเฒ่าอันหนึ่ง พุ้น บ้านลาวอยู่ทางนอก เนี่ยเห็นนะ บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่นี่ ข้อยเลือกหน่ออวบๆ มันแกง เลือกหน่ออวบๆ มันแกง อันนี้ว่าสิเฮ็ดใส่ถุง สิส่งไปให้ลูกกิน เขาอยู่พู้น อยู่สารคามพู้น เบิ่งหน่อใหญ่ๆ จั่งซี้แหมพี่น้อง ตาออนซอนบ่เจ้าว่า เบิ่ง หน่อฮวก หน่อไม้ธรรมชาติ นี่ หน่อจั่งซี้ละเบิ่ง ละเบิ่ง เพราะว่าสิเฮ็ดใส่ถุงพี่น้อง ออก กำลังออกค่ะ กำลังออกหลายอยู่ กำลังออกหลายอยู่ ปลาก็บ่ได้ตากพี่น้อง ปลาก็บ่ได้ตาก ยากแต่นำมัน ฝนตกสองมื้อสามมื้อแล้ว ไปใส่ผัก โอ้ อันหม้อใส่ผักบัดนี้ โอ้ <laughs> เอาผักใส่หม้อ เอาหม้อใส่ผัก เอาผักใส่หม้อเนาะพี่น้อง ผักอีตู่บัดนี้ บ่ใส่อันใบผักอีเลิศนำเด้พี่น้อง เพราะว่าใส่สมุนไพรเข้าไปหลายๆ เพิ่นว่าให้กินสมุนไพรหลายๆ ก็สิใส่เข้าไปบัดนี้ ใส่มันทุกอย่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อบัดนี้มากินนำกันพี่น้องเอ๋ย แกงหน่อไม้ ใหม่ๆ สดๆ หอมๆ หวานๆ ตำบักหุ่งซั่นตั่วบัดนี้เนาะ โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เจ้าว่า บ่ใส่น้ำหลายค่ะพี่น้อง เอามันเป็นอุจุจั่งซี้แหม แบบว่ามันบ่โล่งน้ำ บ้านเฮาเอิ้นเนาะ บ่ลวงน้ำจั่งซี้นะ มันก็สิแซ่บ เอามาทักทายพี่น้องเบาๆ เด้อพี่น้องเด้อ จ้า ขอบคุณค่ะ ที่ให้การติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามารับชมยายปนคนชาวเขื่อนเนาะค่ะ ค่ะ บ่ได้หายไปไสค่ะพี่น้องค่ะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้กะมีภารกิจเนาะ นำไฮ่นำนา นำนั่นนำนี่แหน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เทิงยุ่งๆ ยากๆ อัน โอ้ย คิดนำเรื่องโควิด เอา มาทักทายเบาๆ ส่ำนี้ เดี๋ยวสิกินก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ